จุดตรงนี้ก็เดี๋ยวขุดตรงไปเรื่อยๆอีก เราต้องขุดที่-40ใช่ไหม เราต้องทำพื้นให้มันเท่ากันด้วย ทำไงดีวะ อย่างนี้แหละ ตรงไป ปึ๊บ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  ขุดไปเรื่อยๆเลย ก็พยายามระวังลาวาไว้ด้วยนะครับทุกคน นี่ครับ เรียบร้อย พิกลินฆ่าเราตายเนาะ เราต้องเตรียมดาบไปด้วยนะ เพราะว่าเป็นจุดที่อันตรายเนาะ เราต้องไปเอาของคืนนะ ไม่จำเป็นต้องเสียดายเลเวลนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะพาทำฟาร์มปั๊มเลเวลนั่นเอง ไม่จำเป็นต้องเสียดายเลยจริงๆ ภารกิจวันนี้ของเราก็ไม่รู้จะสำเร็จหรือเปล่าเนาะ เพราะเราเจอพิกลินระหว่างทาง เราเกิดมาเจออะไรไหม ไม่เจอเนาะ เพราะฉะนั้นเราขุดไว้แล้วก็ไปสู้กับพิกลินตรงนั้น มันค่อนข้างที่จะตีแรงนะครับทุกคน เราไม่มีเกราะเนาะ โอ้ย โอ้ เรียบร้อยนะคุณ สู้ยากมากเลย สู้ไงดีวะ นี่ผมมีดาบไปกันนึงอยู่ ผมค่อนข้างที่จะต่อสู้ไม่ค่อยเก่งนะในเกมนี้ เพราะว่ามันควบคุมยากนะเว้ย ใช้นิ้วเล่นนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราต้องพยายาม ความพยายามที่ไหนความชิบหายอยู่ที่นั่นนะทุกคน มาแล้ว ฮีโร่ ฮีโร่ พิกลินมันไปหรือยังเนี่ย มันมาแล้ว มาแล้ว พยายามสู้กับมันระยะแบบนี้ โอ้ เสียของไปค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันเลย ว้าว เดี๋ยวเราขออุดพื้นที่ตรงนี้ไปก่อนเนาะ ด้านหลังเนี่ย ปิดไว้ก่อน มันจะมีตัวอะไรเข้ามาตุยหลังเรา ผมไม่ชอบ <laughs> ผมไม่ชอบตอนตุยหลัง เราใช้ pickaxe เหล็กนี่แหละอะ ขุดเร็วดีเนาะ pickaxe เหล็กเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ทำไมมันวิ่งมาผมไม่ได้ยินเสียงว่าผมก็ใส่หูฟังอยู่นะเว้ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวขุดไป เอ้ย มันเกิน40แล้วนี่หว่า เดี๋ยวอุดนะครับทุกคน อุดไปก่อน ต่อไปก็คือไปพิกัดที่50เนาะ พิกัด50ช่วงไหนเอ่ย ฝั่งขวาหรือฝั่งซ้าย ฝั่งขวานะ ถ้าผมจะไม่ผิดอ่ะ ใช่ ฝั่งขวา เราไปที่พิกัด50กันเลย ถ้าพูดได้ถูกเนี่ยต้องพูดว่าแกน ต้องไปแกน y ที่50อ่ะเนี่ย ไม่ใช่แกน y แกน x ที่50นะครับทุกคน โดยตัวแรกเนี่ยเขาจะเรียกว่าพิกัดนะ ผมจะพูดถึงพิกัดอยู่นะ <laughs> เจอทางแบบนี้เริ่มสวยซะแล้ว ผมพูดถึงพิกัดใช่ไหม อุดทางก่อนเนาะ ค่อนข้างที่อันตรายพอสมควร โคตรอันตราย อุ้ย เรียบร้อย เรียบร้อย ตาย เรียบร้อย เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ <laughs> ผมเอาของกลับมาได้เลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมตัดไปตอนนั้นด้วย เอาล่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามา ทำยังไงให้รอดดีอะ มันว่าต่อบล็อกขึ้นไปสูงๆดีกว่าเนาะ โอเค เพื่อความไม่ตายของเราเนาะ ความสูงน่าจะช่วยเราได้ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกัน Netherite เหรอ เราต้องใช้ Netherite ในอนาคตนะเนี่ย ขุดไปก่อนแล้วกัน เรามีภารกิจที่ยังไม่ใช่การขุด Netherite ก็อย่าเพิ่งไปขุดมันแล้วกัน เรียบร้อย เจอของดีสัตว์แล้ว อุดไปเลยนะครับทุกคน โอ้ เล่นยากมากเลยตอนนี้ เดี๋ยวเรากลับไปทำบันไดสักนิดนึงนะครับทุกคน เดี๋ยว part เนี่ยผมจะแบ่งเป็น2 EP แล้วกันเนาะ โอเค เดี๋ยวหาทางกลับก่อน ยากมากๆ ผมขอไปหาบันไดมาสักนิดนึงเนาะ เดี๋ยวเราต้องใช้บันไดนะครับ เดี๋ยวผมแบ่ง part นี้เป็น2 part ที่ผมบอกไปก่อนละกันเนาะ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ได้ตัดต่อนานแน่ๆแหละ อ่าฮะ คลิปนี้มีปัญหานะคะ เลยต้องแบ่ง part เอา เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปเนาะ เก็บนี้ไป เก็บตัวนี้ไป เก็บไป เราต้องการไม้จำนวนมาก แล้วก็เดี๋ยวเก็บอาวุธให้ไปให้มากที่สุดแล้วกัน เก็บอาวุธ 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 เรียบอาวุธ เก็บ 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 โอเค เก็บอาวุธให้เรียบร้อย แล้วก็ไป craft บันไดมานะครับทุกคน craft บันได craft บันได เอา อย่าเพิ่งไปสิ บันไดอยู่ไหนวะ ใช้ไม้จำนวนมากนะครับทุกคน จริงต้องพูดว่าใช้ stick จำนวนมาก <laughs> เพราะมันไอ้บันไดเนี่ยใช้ stick เนาะ ไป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  ค่อนข้างที่จะเปลืองนิดนึงก็คุ้มดีกว่าตายนะครับทุกคนเนาะ อาจจะแบ่งเป็น2 part ที่ผมบอกแหละ เดี๋ยวค่อยเป็นค่อยไป เดี๋ยวมันจะตายเอา โอเค เดี๋ยวเรา ด้านบน เอ้ย ผมเตรียมบล็อกหินไปอีกสักนิดนึง เบรกไหมบล็อกหิน โอ้ เตรียมตัวเลย <laughs> โอเค ไม่เป็นไร เตรียมตัวเลย พร้อมหรือยังทุกคน ไปกันเลย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนเนาะ ขึ้นไปจุดตรงนี้ดีกว่า โอเค เดี๋ยวก็วางบันไดไป เอา ค่อนข้างจะผิดพลาดบ้างๆก็ ผิดพลาดบ้างๆ <laughs> ผิดพลาดบ้างก็ขออภัยนิดนึงเนาะ ขึ้นไปด้านบน โอเค กดย่อแล้วก็อย่างนี้เนาะ ถ้ามีทางนี้พยายามอุดก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย เอา netherrack มาอุดนิดนึง จะโดนยิงตาย <laughs> ไม่เอาไม่เอา เราเสียEXP ค่อนข้างที่จะเยอะแล้ว ไม่จะเสียแล้วเนาะ ก็ถ้าเรายืนนั่งอยู่นี้ก็จะเสีย จะขุดยากนิดนึงเนาะ โอเค แล้วก็ลงไปนิดนึง โอเค เอากดไม่โดนในนี่ ค่อยขุดไปแล้วกัน ขุดวางไม่ได้เหรอ โอเค โห ความสูงสูงสุดของมันเท่าไหร่ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะเนี่ย เบสล็อกอยู่ที่100เท่าไหร่นี่แหละ ถึง100ไหมวะ อ่ะ ปึ๊บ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  สวย ค่อนข้างที่จะ โอ้โห ต้องใช้เวลาในการขุดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย สูงไม่ใช่เล่นเลย แต่ก็คุ้มกับการที่เราไม่ตายเนาะ ปึ๊บ โอเค เหมือนจะมีค้างนิดนึงนะสำหรับเครื่องผมนี่เนี่ย ระยะความสูงนี้ ก็พอแล้วแหละ เดี๋ยวขุดขึ้นไปอีก2บล็อกเพื่อเป็นจุดยืนให้เรา โอเค ตรงนี้เป็นจุดของพิกัด โอเค ไปทางนี้ก่อนก็ได้ ในสุดเราก็รอดจากไอ้พวกนั้นแล้วนะ Piglin เป็นสิ่งที่น่ากลัวนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีเกราะไม่มีอาวุธพร้อมในการลงนรกนะครับทุกคน พยายามหลีกเลี่ยงมันไม่ก็แปะไฟให้ได้มากที่สุดในนรกนะครับ โอเค ถือว่าเป็น trick เล็กๆน้อยๆในการเอาชีวิตรอดนะครับ <laughs> เป็นอะไรที่ยากมากๆเลยแหละ แล้วก็เปลืองไอ้ทรัพยากรเหล็กของเรามากๆเลยตอนนี้ ทำไมเราไม่ใช้ที่ขุดหินแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ โอเค พิกัด50แล้วแต่ทองค่อยว่ากันอีกทีเนาะ เรามีฟอร์จูนแล้วกัน พยายามเป็นก็ค่อยไป ไปเรื่อยๆเลย เฮ้ยทาง-40ใช่ไหมค่อนข้างไกลที่จะพอสมควรเลยแหละนั่นน่ะ ไม่รู้จะเสีย pickaxe ตัวนี้ไปหรือเปล่าหุยว้าว แล้วเราก็มาขุด netherite เนาะ มันคือ netherite นะครับทุกคน ก็โปรดใช้แนะนำถ้าจำไม่ผิดนะ pickaxe เหล็กก็น่าจะขุดไม่ได้แหละถ้าผมจำไม่ผิดอะต้องใช้ pickaxe เพชรมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ อย่าเพิ่งไปขุดมันนะครับทุกคน เดี๋ยวจะเสียของก็ได้ โอเค เราขุดถึง40แล้ว โอเค ตรงนี้เราจะต้องทำเป็น จุดประตูเนาะ ถ้าเราไปเกิดตรงประตูที่เราเคยสร้างไว้แสดงว่าประตูนี้สามารถใช้ได้นะครับ โอเค โอเคไปเลย เดี๋ยวเรามา นี่ ทำให้เสร็จเลยไป อาจจะงงเรื่องบล็อกนิดนึงนะทุกคน เพราะว่าเริ่มตาลายแล้วสิ โอเค จุดไปเลย ลุ้นกันดีกว่าว่าเราจะไปโผล่จุดนั้นไหม ถ้าโผล่จุดนั้นก็คือ คลิปนี้เราผ่านนั่นเอง เป็นไง เราไม่ได้ไปโผล่ตรงนั้นน่ะ โอเค เดี๋ยวเราต้องมาแก้จุดนี้เนาะ เราต้องไปเอา pickaxe เรียกว่า pickaxe อะไรวะ pickaxe อะไรวะ pickaxe diamond นะครับ โอเค เราจะไปแก้จุดนั้นกัน คลิปนี้เนี่ยเราทำมาเพื่อสร้างประตูนรกโดยเฉพาะเลยนะ เสียเวลาสร้างค่อนข้างที่จะนานพอสมควร ไม่เป็นไร ถือว่าเป็นการมีการเพิ่มคลิปในการลงของผมนะครับทุกคน เพราะว่าคลิปนี้ต้องแบ่งเป็น2 part แล้วแหละ โอเค ฟืบ ก็สำหรับใครที่ยังไม่ get เรื่องระยะทางในนรกเนี่ย ก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกอีกทีนะครับทุกคนว่าทำยังไงเนาะ เดี๋ยวผมมีเวลาผมจะมาทำบอกอีกทีเนาะ โอเค โอ้ เราต้องใช้ pickaxe ตัวนี้ ก็ค่อนข้างจะเสี่ยงในการเอาไปลงนรกเลยเนี่ย เราต้องนอนก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวตรงนั้นมีซอมบี้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร iron golem ตัวเดียวไม่พอสำหรับการฆ่าซอมบี้พวกนั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปตรงนี้กันดีกว่า หมาเราเอาไว้นี่แหละ ไม่อยากเอาไปหรอก ถึงจะมี2ตัวก็ตามเนาะ เก็บไว้แหลกๆ เก็บไว้เล่นแหลกๆเท่านั้นแหละ เออ ฟึบ ตรงไหนนะ ตรงนี้ Piglin ตรงนู้น โอ้โห เหมือนพร้อมนะ พร้อมใจกันอะ ไป ขึ้นไป ผมไม่เล่นนาน ผมก็จำไม่ได้แล้วว่า Piglin เนี่ยสามารถขึ้นมาได้ตรงนี้ได้หรือเปล่าเนาะ ถ้าขึ้นมาได้ตรงนี้ได้ก็ชิบหายหมดนะครับทุกคน แต่คงจะต้องเปลี่ยนทางนิดนึง ถ้ามันขึ้นมาได้นะ แต่ตอนนี้เรายังใช้ทางนี้ได้อยู่ แต่อนาคตเราอาจจะทำทางนี้มันดีกว่านี้นะ เพราะว่า โอ้ ลำบากมากๆ เดี๋ยวเราไป เราต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะเนี่ย โอเค โชเด้ โชเด้เลย เกิดมา ฟึบ เราต้องขุดตรงนี้ออกเนาะ เฮ้ย ต้องมานั่งเคลียร์ตรงนี้ ผมละเศร้า ก็ถ้าใครยังไม่ กดไลค์ให้ผมก็อย่าลืมกดนะครับทุกคน ทำตัดต่อนานมากเลยคลิปนี้ผมว่าเนี่ย ไม่เป็นไรเราทำเพื่อความสนุกนะ เราไม่เน้นการชมของท่านผู้ชม ของท่านผู้ชมนะเพราะว่า ทำเพื่อความสนุกเพราะว่าผมว่างนะครับทุกคน ผมไม่มีอะไรจะทำแล้วยกเว้นการบ้าน <laughs> พูดเงียบเดี๋ยวคนอื่นได้ยิน เดี๋ยวทำการบ้านเดี๋ยวผมก็ทำแหละผมแบ่งเวลาเรียบร้อยแล้วแหละว่าจะทำอะไรยังไงเนาะ โอเค ช่วงนี้สอบปลายภาคกันก็พยายามสอบให้ได้คะแนนดีๆกันนะครับผมเป็นกำลังใจให้ในการสอบปลายภาคในครั้งนี้นะครับ ผมก็สอบได้คะแนนที่ พูดว่าปานกลางแล้วกันเนาะเพราะว่าผม ยังสอบได้แค่2วิชาเนาะตอนนี้ ผมบอกเลยดีกว่าว่าผมอยู่ม.2 นะทุกคน ผมอยู่ม.2 นะครับโอเค <laughs> อยู่ม.2 แล้วไงวะฮะ ผมจะบอกทำไมก็ไม่รู้นะผมจะบอกว่าคะแนนที่ผมได้ก็ถึงมันจะไม่ได้สูงมากก็น่าจะพอได้แหละ ทุกคนอยากรู้ไหมคะแนนผมได้เท่าไหร่ คำตอบก็คือ0นะครับทุกคน <laughs> ผู้เล่นนะเดี๋ยวผมถ้าใครอยากรู้คะแนนจริงๆเดี๋ยวถามไปใต้คอมเมนต์นะเดี๋ยวผมจะตอบในคอมเมนต์แล้วกัน โอเค โหเราได้เหมือนเรามาปั๊มไอ้ นี่ด้วยนะเพราะว่าเราจะได้14บล็อกนะครับทุกคนปกติเนี่ยเราใช้ obsidian 10บล็อกในการสร้างเนาะแต่เรา มาขุดในตรงนี้เนี่ยเราจะได้เพิ่มอีก4บล็อกถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ได้ฟรีมา4บล็อกก็โอเคก็ ไม่เป็นไรอะเนาะก็โอเคอะ <laughs> ก็โอเคอะ โอเคเดี๋ยวเราขุดไปเรื่อยๆเลย โอเคเราได้คืนมา14บล็อกเลยเนี่ย โอเคเราก็ไปจุดไฟตรงนู้นกัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ชูเดชูเดนะครับทุกคน มาหอมมาหอม ไม่รู้มันจะไปเกิดตรงนู้นหรือเปล่ามาดูกัน ถ้าผิดพลาดก็ต้องชิบหายแล้วแหละถ้าผิดพลาดก็ชิบหายแล้วแหละมาลุ้นกันครับทุกคน โอเคเห็นไหมเรามาเกิดตรงนี้โอ๊ยออกไม่ได้เรามาเกิดจุดที่เรานี้นะฮะ ในสุดภารกิจที่เราต้องทำวันนี้ก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวสำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจเรื่องของระยะทางในนรกกับใน โลกเอาชีวิตรอดธรรมดาของเราเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกออกมาอีกทีนะครับทุกคนเพื่อเป็น เพื่อเสริมความเข้าใจในตรงนี้เนาะ บางคนอาจจะไม่เข้าใจแต่ผมอาจจะทำคลิปแยกออกมาเพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจกันทุกคนนะครับทุกคนไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นเก่าหรือผู้เล่นใหม่ในการเล่น Minecraft ในครั้งนี้นะครับ แล้วก็ ตอนนี้ผมมีคลิปต้องตัดคือ 2-3 คลิปแล้วแหละเดี๋ยว ช่วงนี้อาจจะ Minecraft ผมอาจจะไม่ค่อยได้เล่นเนาะเดี๋ยวเราอาจจะไปว่ากันอีกที แล้ว ไหนๆก็จบคลิปแล้วเดี๋ยวเราต้องฝากเพจของเราไว้ใต้คลิปด้วยนะครับทุกคนอย่าลืมไปกดติดตามเพจของเราไว้ได้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปตัดคลิปก่อนละกันเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับไปเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆของผมนะ